สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บคนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเรามีเสื้อของสาวอวบน้อยนะคะ รอบอกตั้งแต่ สี่สิบ จนถึง สี่สิบสี่ นะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันมีทั้งหมดประมาณ แปด ตัวนะคะ รายการละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบสี่ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทมาได้เลยนะคะ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราเทียบให้ดูก่อนนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปรอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ ความยาว ยี่สิบหก ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าคอจีนนะคะ เป็นแบบผ้าชุดอะไรอะ เขาเรียกชุดกี่เพ้าเหรอ อ่า เนี่ยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าลายสวยมากเลยนะคะ เป็นออกชมพูม่วงๆนะคะ ตัวนี้รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ความยาว ยี่สิบหก ค่ะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทมาได้เลยนะคะ สวยมากเลยนะ รายการต่อไปค่ะ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ความยาว ยี่สิบหก นะคะ ตัวนี้จะออกเป็นสีส้มๆนะคะ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบหก ออกเป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทมาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นผ้าเด้งๆนะคะ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบห้า ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทมานะคะ ต่อไปรอบอก สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ค่ะ รอบอก สี่สอง สี่สี่ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นสีเขียวนะคะ รอบอก สี่สอง สี่สี่ ยาว ยี่สิบหก สีเขียวนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ใครชอบตัวนี้นะคะ แคปทักแชทได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ รอบอก สี่สอง สี่สี่ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นลายอย่างนี้เลย รอบอก สี่สอง สี่สี่ ยาว ยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็ใครชอบตัวนี้ก็สามารถแคปทักแชทได้นะคะ ตำหนิจะมีตรงนี้นะคะ ก็คือกระดุม กระดุมหายไปเม็ดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอลูกค้าที่รับได้นะคะ เพียงรายการละ ห้าสิบ บาทนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเทียบให้ดู สวยนะ สวยค่ะ ผ้าใส่สบายนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นคล้ายๆผ้าลูกไม้อะแต่มันยืดๆนะคะทุกคน รอบอก สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ใส่ได้นะคะ ความยาว ยี่สิบสาม รอบอก สี่สอง สี่สี่ ยาว ยี่สิบสาม ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สีจะออกเป็นสีแบบว่าเขียวๆ น้ำตาลน้ำตาลนะคะ สวยมากเลยนะตัวนี้นะ ใครชอบตัวนี้แคปทักแชทมาได้นะคะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายคือตัวนี้นะคะ รอบอก สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ความยาว ยี่สิบหก ตัวสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะ รอบอก สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ยาว ยี่สิบหก ค่ะ กระดุมตรงนี้หายไปสองเม็ดค่ะ กระดุมหายไปสองเม็ดนะคะ ด้านหลังด้านหลัง อันนี้ตะเข็บหลุดนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าไม่สังเกตก็คือจะมองไม่เห็นเขาเรียกว่าตะเข็บหรือเปล่าอ่ะ มันจะเป็นรูเล็กน้อยอ่ะ ต้องซ่อมนะคะ ตรงเนี้ย มันเป็นตามผ้านะคะ เดี๋ยวนะ ตรงไหนนี่ อ๋อ ตรงนี้นี่เราเจอแล้ว ตรงนี้นะคะ เป็นรูนิดนึงนะคะ ขายเพียงรายการละ ห้าสิบ บาทนะคะ ขอคนที่รับได้นะ ขอคนที่รับได้ ใครชอบตัวนี้ก็สามารถแคปทักแชทมาได้เลยนะคะ เพียงรายการละ ห้าสิบ บาท ตัวสุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะคะ ก็คือตัวนี้ตัวที่นาวใส่นะคะ รอบอกประมาณ สามสิบแปด สี่สิบ นะคะ แต่นาวคิดว่า สี่สิบสอง ยังใส่ได้นะเนี่ย สี่สิบสอง ยังใส่ได้นะ เพราะว่านาวเนี่ยประมาณ สี่สิบ นะคะ สี่สิบสอง ยังใส่ได้อีกนะคะ ผ้าตรงนี้จะเป็นคล้ายๆผ้าแบบว่าเป็นลูกไม้หรือเปล่าคะอธิบายว่ายังไงดี ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ใครชอบตัวนี้สามารถแคปทักแชทได้เลยนะคะ เพียงรายการละ ห้าสิบ บาทค่ะ ทั้งหมดวันนี้นะคะ มีทั้งหมดเอ่อตอนแรกบอกว่า แปด ใช่ไหมรวมตัวนี้เป็น เก้า ตัวนะคะ ใครที่สนใจตัวไหนนะคะ นาวจะ ปัก อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ รายละเอียดนะคะ จะอยู่ใต้ใต้อ่าโพสต์นี้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปนี้ เออ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจตัวไหน สามารถคลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปสั่งสินค้าได้เลยนะคะ ค่าส่งเหมือนเดิมค่ะ เราคิดค่าส่งเหมาๆอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ กรณีที่ลูกค้าโอนมา แต่ว่าถ้าเป็นกรณีเก็บปลายทางค่ะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น คำนวณจากน้ำหนักสินค้าแล้วก็สถานที่จัดส่งสินค้าของคุณลูกค้านะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลก็ค่อยคำนวณกันอีกทีนึงเนาะ แต่ว่าถ้าโอนมาก็คือ สี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็เสื้อทุกตัวนะคะที่เราให้ชมนะคะ เพียงรายการละ ห้าสิบ บาท เสื้อที่ให้ดูเป็นมือสองทั้งหมดนะคะ ผ่านการซักทำความสะอาดแล้วโดยนาวเองเนาะตำหนิก็แจ้งในคลิปนะคะ ลูกค้าสนใจตัวไหนนะคะ ขอขอคนที่รับได้จริง ๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เสื้อมือสองเนาะมันย่อมมี สภาพที่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าพยายามเลือกตัวที่ดีที่สุด แล้วก็แจ้งตำหนิให้ทราบภายในคลิปทุกตัวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามนะคะ ทุกท่านที่ติดตามเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้มะนาวแซ่บด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ